สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้หลังจากที่ผมได้มาอุปสมบทที่วัด ภูพร้าวนะครับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดสิรินธรวรารามภูพร้าวที่ช่องเม็กอุบลราชธานีนะครับ หลังจากที่ได้สึกแล้วเมื่อวานวันนี้เราก็จะได้พาทุกท่านเนี่ยลองข้ามไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็คือประเทศลาว วันนี้ไม่ใช่นายเอกพลเอ่อเรียกว่าทิศเอกแล้วกันนะครับ จะพาทุกท่านข้ามไปประเทศลาวครับ เราใกล้จะเดินทางมาถึงปากเซแล้วนะครับ ด้านหน้าที่เราเห็นพระพุทธรูปอยู่บนยอดภูเขานั้นก็คือวัดภูสะเหลาครับ บนวัดภูสะเหลานะครับ จะมีพระพุทธรูปปั้นเป็นจำนวนมาก นะครับ ซึ่ง นับดูแล้ว ก็น่าที่จะเรียกได้ว่าเป็น ร้อยองค์ทีเลยทีเดียวเชียวนะครับ เรากำลังจะเดินเข้าไป ข้างใน มีรถบรรทุกมานะครับ มาไม่ได้จังหวะเลยกำลังถ่ายทำวิดีโอไม่เป็นไรครับ เป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งครับ ดูความงามของพระพุทธรูปเหล่านี้แล้ว ถือว่าสวยงามมากเลยนะครับ เป็นระเบียบ น่าเลื่อมใสครับ เราเดินทางมาถึงวัดภูสะเหลาแล้วนะครับ ซึ่งวัดภูสะเหลานี้จะตั้งอยู่ก่อนหน้าที่จะถึงสะพานเข้าทางตัวเมืองปากเซนะครับ อันนี้คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เราเห็นจากข้างล่างเมื่อสักครู่นี้นะครับ มองลงไปจะเห็นแม่น้ำโขง ค่อนข้างกว้างและใหญ่นะครับ ส่วนสะพานตรงนั้นที่เราเห็นก็คือว่าสะพานที่จะข้ามไปปากเซ เดี๋ยวเราจะพาท่านเดินชมครับ มองจากด้านหลังขององค์พระนะครับ มองลงไปเราจะเห็นแม่น้ำโขงที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากนะครับ ส่วนตัวเมืองปากเซก็จะอยู่ฝั่งนู้น ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะข้ามไปกัน เวลานี้เวลาประมาณเกือบเที่ยงแล้วนะครับ แต่ภูเขาที่นี้จะเห็นได้ว่ายังมีหมอกปกคลุมอยู่หนามากนะครับ อันนี้เราก็คงต้องมาดูกันว่าเป็นเพราะภูเขาสูงหรือว่าเพราะว่าเอ่อ เมืองปากเซเนี่ยเป็นเมืองที่อยู่ในหุบเขานะครับ มีรอยพระพุทธบาทด้วยนะครับ อันนี้คือทางเดินลงเพื่อที่จะไปไหว้พระพุทธบาทครับ ค่อยๆเดินนะครับ ที่มองเห็นอยู่นะครับ คือแม่น้ำโขงค่อนข้างใหญ่มากนะครับ มี ดอนอยู่ตรงกลางด้วยครับ ปากเซนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ อีกมุมหนึ่งของวัดภูสะเหลานะครับ ซึ่งจากมุมนี้เราจะมองเห็นยอดเขาที่เราว่าเมื่อสักครู่นี้ที่มีหมอกปกคลุมชัดมากนะครับ รวมถึงเราจะเห็นสะพานที่ข้ามไปยังปากเซ และตัวเมืองปากเซได้อย่างชัดเจนครับ ส่วนนี้คือพระประธานในอุโบสถที่วัดภูสะเหลานะครับ ซึ่งหากพิจารณาแล้วก็จะคล้ายๆกับพระแก้วมรกตสามฤดูกาลของเรานะครับ ก็ให้ดูกันชัดๆก่อนนะที่เราจะ ขยับโยกย้ายจากที่นี่ครับ เราจะอำลาวัดภูสะเหลากันเท่านี้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เดินทางเข้าปากเซและไปยังที่อื่นตามที่เราตั้งใจแพลนเอาไว้สำหรับวันนี้ต่อไปครับ แล้วเรามาดูกันซิว่าที่ต่อไปคือที่ไหนนะครับ โอเคครับ
พันแปดร้อย สามสิบเมตรครับ
ครับ อันนี้คือสะพานขัวลาว ญี่ปุ่นนะครับ ความยาว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตรนะครับ ซึ่งเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งแรกของประเทศลาว จากแม่น้ำนี้หลังจากที่ข้ามไปแล้ว เราก็จะข้ามไปยังตัวเมืองปากเซครับ ดูทิวทัศน์รอบข้างครับผม
บ้านเจ๊ดาวเรืองครับ
ดังนั้นบ้านเจ้าดาวเรือง อ๋อ นะครับ ที่เป็นเจ้าของกาแฟลาวนะดาวนั่นเองนะครับ ใหญ่อยู่ อันนี้คือเฝอนะครับ ที่เราจะกินกันต่อไปนะครับ ต้องถือว่าชุดถ้วยใหญ่พอสมควร สังเกตจากอะไรดี อันนี้นะครับ จากกระปุกน้ำพริก ห่างกันมากครับ ตอนนี้เราจะพาขับรถชมตัวเมืองปากเซนะครับ จะเห็นได้ว่าศิลปะสมัยเก่า ก็ยังคงมีอยู่ เยอะเหมือนกัน แต่ก็ได้รับการรื้อถอนไปเป็นตึกแถวสมัยใหม่ ก็หลายส่วนอยู่นะครับ วันนี้ท้องฟ้า สดใส ดูกันนะครับ เมืองก็ไม่วุ่นวายมากนะครับ เงียบๆ ทั้งๆที่เวลาตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงครับ อันนี้เป็นน้ำตกแรกที่เราจะมาชมกันนะครับ ก็คือเป็นน้ำตกตาดฟาน ซึ่งอยู่ในตาดฟานรีสอร์ท ลักษณะของน้ำตกก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราจะลงไปดูของจริงกันครับ ทางเข้าน้ำตกตาดฟานนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอังคาร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอาจจะไม่เยอะสักเท่าไหร่นักครับ เอ่อ จากจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ไกลๆ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเดินทางไปดูกันนะครับ ยังมีทางเดินให้เราได้เดินลงไปชมวิวน้ำตกตาดฟานอย่างใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับ ค่อยๆเดิน เวลาที่เดินไปถ่ายรูปไปก็ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าพลั้งขึ้นมาอาจจะหกล้มได้ไม่คุ้มกันครับ แต่เกิดมาเพื่อเดิน อันนี้คือจุดชมวิวของน้ำตกตาดฟานนะครับ มาดูกันสิ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เห็นชัดที่สุดของน้ำตกตาดฟานแล้วนะครับ สายน้ำเยอะพอสมควรครับ ถือว่า เอ่อ น่าเล่นทีเดียว คอยทำให้นึกถึงน้ำตกเหวนรกของประเทศไทยอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับคนที่เคยไปจะเป็นน้ำตกสายเดี่ยวไหลลงไปเบื้องล่างแบบนี้ทำนองเดียวกันครับ จากจุดนี้นะครับ เราได้ยินเสียงของน้ำตกตาดน้ำตกตาดฟานนะครับ ซึ่งอยู่ในเขตอุทยานดงหัวสาวนะครับ เรามาดูกันน้ำตกตาดฟาน นะครับ ตรงนั้นครับ อยู่ไกลๆ อันนี้คือจุดชมวิวของน้ำตกตาดฟานนะครับ เพราะว่าน้ำตกตาดฟานเนี่ยจะเป็นน้ำตกที่เอ่อเป็นสายน้ำสองสายไหลลงไปมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ ถามว่าจะลงไปดูวิวที่ข้างล่างได้หรือเปล่า ได้นะครับ แต่ว่าระยะทางเดินค่อนข้างไกล เขาบอกว่าจะต้องใช้ระยะทางประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็จะต้องกางเต็นท์นอนข้างล่างนะครับ ไม่สามารถจะเดินขึ้นเดินลงได้ สำหรับเวลาที่มีจำกัดเราก็จะดูกันจากข้างบนนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ เราคงให้เวลากับน้ำตกตาดฟานได้ไม่มากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปน้ำตกอีก สองถึงสาม น้ำตกนะครับ ตามแต่เวลาจะอำนวย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาอำลาตาดฟานกันนะตรงนี้ ถ้ามีโอกาสก็จะมาเดินดูกันอีกทีหนึ่ง ผมชอบมากเลยตรงนู้น คือป่ามันเขียว ป่ามันเขียวจริงๆนะครับ ดูแล้วเป็นอะไรที่น่าเดินมาก น่าเดินมากจริงๆครับ สิ่งที่ผมบอกได้คือสำหรับคนที่มีเวลาแล้ว น้ำตกตาดฟานถือว่าเป็นที่หนึ่งที่น่ามาเดินดู และก็เป็นจุดที่น่าสนใจที่เราควรจะเอ่อได้มีโอกาสลองไปทำความรู้จักนะครับ หมายถึงว่าถ้าหากว่ามีโอกาสก็ลงไปตั้งแคมป์ดูข้างล่างนะครับ อันนั้นคือเราจะลงไปเห็นน้ำตกที่ข้างล่างเลย แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราดูได้แค่ป้าย ป้าย อ้าว อยู่ตรงไหนมองเห็นไหม นี่ เราเห็นแค่ป้ายตรงนี้เท่านั้นนะครับ มองลงไปจากข้างบน เราต้องลงไปดูข้างล่างตรงนั้นนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาครับ ต้องบอกว่าจากจุดที่เรามองน้ำตกตาดฟานนี่ เป็นจุดที่มองแล้วน่าสนใจนะครับ คือยิ่งดูแล้วก็ยิ่งน่ามอง ถือว่ามีเสน่ห์แบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ สายน้ำกระแทกแก่งหินแล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง ดูสิครับ อันนี้คือเป็นกล้อง เอ่อ ไอโฟน มันซูมได้แค่นี้ก็อย่าว่ากันนะครับ ขนาดวันนี้เพิ่งมีฝน วันนี้คือวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ยังไม่เข้าหน้าฝนเต็มที่แต่น้ำก็เยอะอยู่ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าผจญภัยเป็นอย่างยิ่งครับ น้ำตกแห่งที่สองที่เราจะพาทุกท่านมาชมในวันนี้ในการเรือนยาวหรือเยือนลาวใต้นะครับ ก็คือน้ำตกตาดเยือง ซึ่งตรงนี้เนี่ยยังไม่ได้เป็นที่น้ำตกนะครับ ลองดูยังไม่มีน้ำตกนะครับ ยังเป็นที่ชั้นบนอยู่ แต่ว่าสิ่งที่จะอยู่นั่นก็คืออยู่ข้างล่างครับ น้ำจากตรงนี้เห็นไหมครับ ค่อยๆไหลลงไปไหลลงไปเรื่อยๆ แล้วก็ไหลลงไปข้างล่าง เราจะเดินลงไปดูข้างล่างกันครับ ไอ้ พอแล้ว ตรงนี้คือลักษณะของทางที่จะเดินลงไปดูน้ำตกตาดเยืองนะครับ ขาลงไม่เท่าไหร่ขาขึ้นก็ยังตอบไม่ได้ครับ ยังลงไปอีกไกลครับ ยังไม่ใกล้ครับ ที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมนี้นะครับ ตรงนั้นไม่ไกลมากคือน้ำตกตาดเยืองที่เราเดินลงมาดูนะครับ ตรงนี้อาจจะยังมองว่าไกลน้ำตกยังมองไม่ชัดเท่าไหร่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเรายังมีทางเดินลงอีก ตรงนี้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 ดูซะดูซะ เราจะเดินเข้าไปดูใกล้น้ำตกมากยิ่งขึ้นนะครับ ความงามของน้ำตกตาดเยือน แม้ว่าความสูงอาจจะไม่สูงเท่ากับน้ำตกตาดฟานนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่าพูดโดยภาพรวมแล้วความงามนี่ถือว่าเอองามไม่แพ้ตาดฟานนะครับ เพราะว่าในส่วนของน้ำตกตาดเยืองเนี่ยจะมีเป็นชั้นๆนะครับ แล้วก็ไหลลงมารวมถึงสายน้ำที่ดูแล้วเหมือนกับว่าใหญ่กว่าแล้วก็ลงมาที่แอ่งน้ำตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะยังเดินเข้าไปใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ น้ำตกตาดเยืองว่าไปแล้ว ว่ากันว่าเป็นน้ำตกที่เหมือนกับเป็นน้ำตกฝาแฝดของน้ำตกตาดฟานนะครับ เพราะว่า คำว่าตาด ภาษาลาวจะแปลว่าน้ำตกนะครับ ส่วนเยืองก็จะคือตัวเลี้ยงผา นะครับ ส่วนฟานก็จะเป็นตัวฟานซึ่งก็คล้ายๆกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวฟานเนี่ยจะไม่มีเขาตาดเยือนกับตาดฟานก็จึงได้กำเนิดขึ้นมาเพื่อความเป็นพี่น้องกันครับ ทางเดินลงไปดูน้ำตกตาดเยืองนะครับ ในมุมที่ใกล้ชิดกว่านี้ ซึ่งเรากำลังจะเดินลงไปดูกันครับ เรามามุมนี้นะครับ เพื่อที่ว่าจะได้เห็นภาพน้ำตกได้เต็มที่ซูมเข้าไปดูใกล้ๆครับ น่าเล่นน้ำมากไหมล่ะครับ อันนั้นข้างล่างนะครับ แล้วก็น้ำก็ไหลลงไปเรื่อยๆอีกทีหนึ่งนะครับน่าเล่นครับน่าเล่น จากจุดที่เดินลงมาวิวข้างล่างนะครับหากสังเกตดีๆจะเห็นได้ว่ามีรอยรุ้งกินน้ำปรากฏอยู่นะครับ เนื่องจากว่าน้ำตกที่แรงมากแล้วก็ตกกระแทกหินดังคลื่นคลื่นนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเราจะมองเห็นว่าน้ำตกเนี่ยไหลลงกระแทกกับโขดหินนะครับทำให้เป็นไอฟุ้งขึ้นมาจากจุดที่ผมยืนอยู่เนี่ยแว่นตาเปียกไปหมดแล้วครับ ผมต้องใช้คำว่าน้ำตกตาดเยืองเป็นน้ำตกหนึ่งที่ถือว่าสวยเหมือนกันนะครับปริมาณน้ำกำลังพอดี ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ มีแหล่งน้ำให้พอเล่นได้นะครับตรงนี้น้ำไม่ไหลแรงมากถ้าหากว่าเล่นอย่างพอระมัดระวังก็พอเล่นได้นะครับ ชื่นชมความงามให้เต็มที่ครับก่อนหน้าที่เราจะไปน้ำตกอีกหนึ่งน้ำตกของ จังหวัดลาวนะครับในส่วนลาวใต้ครับ อีกครั้งครับกับน้ำตกตาดเยืองนะครับก่อนที่เราจะอำลาสถานที่แห่งนี้ไปนะครับดูกันให้รอบๆดูกันให้ ชื่นใจให้ชุ่มฉ่ำกันเข้าไปเลยนะครับแล้วหวังว่าเราจะได้มีโอกาสกลับมาเยือนตาดเยืองอีกครั้งหนึ่งครับไปครับ น้ำตกแห่งที่สามที่เราจะไปกันในวันนี้นะครับก็คือน้ำตกผาส้วมนั่นเองและนี่ก็คือสะพานไม้ที่จะพาเราเดินทางไปยังทางด้านน้ำตกนะครับเดี๋ยวเราก็จะเดินทางข้ามตรงนี้กันไปแล้วพอถึงน้ำตกเราก็จะมาดูกันอีกทีครับ ช่วงนี้เนื่องจากว่าฝนตกลงมานะครับเพราะฉะนั้นน้ำอาจจะขุ่นนิดนึงจะเห็นได้ว่าสภาพป่ายังคงดีอยู่นะครับเดินทางกันต่อไปครับ อีกมุมหนึ่งของน้ำตกผาส้วมนะครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าสภาพป่ายังคงความสมบูรณ์อยู่มากนะครับจริงๆแล้วในบริเวณนี้บางครั้งก็จะมีเรือมีการร่องแก่งลงไปนะครับแล้วก็จะมีห้องพักอยู่ด้วย ชมชมกันครับ เพียงเดินทางไม่ไกลนักนะครับจากจุดจอดรถเราก็จะมาเห็นน้ำตกผาส้วมนะครับ ซึ่งส้วมตรงภาษาลาวเนี่ยจะไม่เหมือนภาษาไทยนะครับในภาษาลาวเนี่ยคำว่าส้วมจะเหมือนกับห้องหอ อะไรประมาณนั้นนะครับส่วนคำว่าส้วมภาษาไทยที่นี่ก็จะเรียกห้องวิทย์นะครับห้องวิทย์จำไว้ครับ ในแง่ของน้ำตกผาส้วมเนี้ยก็จะมีตำนานเรื่องเล่านะครับของเอ่อท้าวบาเจียงกับ นางมะโรงนะครับซึ่งเป็นที่มาของโศกนาฏกรรมนวนิยายเอ่อนิทานปรัมปราของประเทศลาวนะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เรามองเนี่ยตรงนี้เขาบอกว่าลักษณะของน้ำตกนี้จะคล้ายๆกับส้วมก็คือเป็นห้องหอสำหรับท้าวบาเจียงกับนางมะโรงนั่นเองส่วนรายละเอียดจะค่อนข้างยาวเพราะฉะนั้นขออนุญาตไม่เล่าในส่วนของรายละเอียดตรงนั้นนะครับ จากจุดที่เป็นลำธารนะครับซึ่งเป็นแหล่งน้ำค่อยๆไหลมาเนี่ยดูเหมือนไม่ค่อยใหญ่มากนะครับแต่เมื่อเป็นหลายแหล่งเข้ามารวมกันนะครับ เป็นจุดจุดเดียวทำให้น้ำตกผาส้วมตรงนี้นะครับเมื่อน้ำไห ไหลลงมารวมกันแล้วค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมนะครับ จึงได้มีการห้ามลงเล่นน้ำในน้ำตกผาส้วมในบริเวณนี้ นะครับ ดูครับน้ำท่าทางคงจะลึก ส่วนอันนู้นก็คือสะพานไม้ที่เราเดินมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ วันนี้เราได้พาท่านมาเที่ยวน้ำตกสามน้ำตกนะครับ ก็ชมความงามของน้ำตกผาส้วมกันโดยรอบอีกสักเล็กน้อยนะครับ ก่อนหน้าที่ว่าเราจะเดินทางกลับไปพักผ่อนยังปากเซเพื่อที่ว่าพรุ่งนี้เราจะเดินทางต่อไปยังสถานที่สำคัญซึ่งคนที่มาลาวใต้แล้วเนี่ยจะต้องไปตรงนั้นนะครับ ส่วนเราจะไปตรงไหนเรามาติดตามกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ see you.